แม่ข้าวหอม
แม่ค้าหอม หอมกะเพรา ไม่ส่งไม่แจกไม่ได้หรอก อันชุดนี้จะไปแจก
น้ำเปล่า
ของน้ำเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ ถ้ารอหนู
นะครับ ผลตรวจออกมาเป็นบวกนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งตอนเนี้ย เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่า เพราะว่า บุคคลพวกนี้สามารถจะไปแพร่เชื้อได้นะครับ ถ้าไปแพร่เชื้อให้กับคนที่ คนเฒ่าคนแก่นะครับ หรือว่าละอ่อนน้อยๆที่ภูมิ
ก่อนจ้า สัว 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 อีแม่เปิดน้ำมายัง สัว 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 ยัง กดน้ำสบู่เจ้าแม่ ตืด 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 ท่าที่หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือเจ้า ผ่อต๋ามเจ๊แต่เจ้า ชูสูงๆ หน้อยเจ้า ท่าที่หนึ่งนะ นับ 1 ถึง 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ท่าที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือเจ้า นี่เจ้า สุดยอดเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สลับมือเจ้า หนึ่ง สอง สาม สลับหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไปท่าที่สาม ท่าคารวะเจ้า แม่ แม่กี้ คารวะเนอะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สลับมือเจ้าแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไปท่าที่สี่เจ้า จั่วบ้านเจ้า ชูสูงๆ หน้อยนึ่ง ท่านี้นะเจ้า ถูซอกนิ้วมือเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาพอขยับมาถูกของ แปด เก้า 10 เก่งเจ้า บางคนอี้นะ บ่ถูกเนอะ ต่อไปจ้ะ หัวแม่มือค่ะ เอาข้างเดียวจ้ะ อ้าว 5,000 นะเจ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมดตู้ย่างงามเจ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับมือเจ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 6 เจ้า เล็บมือถูฝ่ามือเจ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าสุดท้ายอย่างลูกก็เจ้า นักเรียนรู้ไหม ข้อมือจ้า รัฐกาลเกตนะเจ้า เกียรตินะเจ้าผู้พันขึ้นไปพัด กะเพราพุ้นแล้วนะเจ้า ห้องเปิดเป็นพันปีนะเจ้า ก็ขำๆกันไปนะเจ้า เพราะว่าเฮาได้ร่วมงานกันมาตลอดนะเจ้า ต้องขอขอบพระคุณในส่วนของกองพันทหารม้าที่ 12
ครับ วันนี้ก็ได้นำรถครัวสนามนะครับ ออกหื้อบริการกับประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะครับ บ้านห้วยไร่แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ได้นำเป็น กะเพราหมูนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาแจกจ่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงธนาคารออมสินนะครับ ก็
โรคภัยนะ 100 ปีนี้เตี้ย สมัย 100 ปีก่อนนี่ โรคไข้หวัดสะป๊ะสะเปดเนาะ ที่ไหนดีกว่า 100 ปีก่อน
ไม่มีโอกาส กะเพราไก่ครับพี่ครับ เมื่อกี้ชาวบ้านก็เกือบประมาณ 500-600 กล่องครับพี่ เนี่ย ได้รับการสนับสนุนเงินจากคนนี้นะ
ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณมากๆ
มาทุกวันครับ
ทุกวัน ไม่ใช่ 7 วัน
7 วันครับ
7 วันนี่คือเขาจะอยู่ผัดกลางวัน 7 วัน แล้วผัดบ่าย 7 วัน ใช่ไหม เออ เดี๋ยวใครนึกว่า เฮ้ย สบายจัง 7 วันมาที
เช้า
ใช่ ใช่
นี่ไงที่นักข่าว ตอนนี้ 39 จังหวัดที่เขาจะแพร่ด้วย
ภาพรวม
เดี๋ยวภาพครับ หนึ่ง สอง สาม รูปครับ หนึ่ง สอง สาม รูปครับ หนึ่ง สอง สาม
นะคะ
แต่อร่อย ชิมแล้วครับพี่ต๋อง อร่อยครับ
ถือไว้เลยนะครับ ชิม
ขอบคุณมากครับ หนึ่งสองสาม สาม
ครับสวัสดีครับวันนี้ในส่วนของกองทัพบกนะครับโดยกองพันทหารม้าที่ 2 กองพลทหารม้าที่ 1 ครับก็ได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับโดยเฉพาะทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยครับทางกลุ่มสตรีพัฒนาอำเภอเด่นชัย ทางตำรวจสภ.ห้วยไร่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนของกองทัพบกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ของอำเภอเด่นชัยครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันประชาชนในพื้นที่อำเภอเด่นชัยวันนี้นะครับได้ร่วมมือกันเนื่องจากว่า สถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดำรงชีพการใช้ชีวิตการกินการอยู่นะครับหน่วยงานที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็ได้ร่วมมือกัน รวบรวมนะครับงบประมาณบางส่วนนะครับได้รับการสนับสนุนจากไม่ว่าจะเป็นงบประมาณของส่วนตัวหรือหน่วยงานนะครับเพื่อมาประกอบอาหารนะครับโดยใช้โรงครัวของ หน่วยของกองพันทหารม้าที่ 2 กองพลทหารม้าที่ 1 ซึ่งสามารถเป็นโรงครัวเคลื่อนที่ได้นะครับมาประกอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเด่นชัยวันนี้ทั้งหมดประมาณ 4 หมู่บ้านนะครับ 4 หมู่บ้านซึ่งยอดอาหารที่เราทำแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องก็ประมาณ 600-700 กล่องนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มด้วยและที่สำคัญก็ด้วยทางโรงพยาบาลยุพราชเด่นชัยก็ได้มาให้ความรู้มาแนะนำในเรื่องของการล้างมือให้ถูกต้องเพื่อเป็น ขั้นตอนมาตรการขั้นต้นในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 เลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มสตรีนะครับของอำเภอเด่นชัยเนี่ยก็มาให้การสนับสนุนทั้งงบประมาณทั้งร่วมกันแจก หน้ากากอนามัยนะครับให้กับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็ มารับการสนับสนุนนะครับแล้วก็มารับข้อแนะนำมาได้รับความรู้จากการดำเนินการในครั้งนี้ด้วยครับ
เรายังคงความเข้มข้นตั้งแต่เริ่มมานะครับก็จะเห็นได้ว่าเราจะให้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอยู่ที่จุดคัดกรองถ้าใครมีความประสงค์ที่จะเดินทางเข้าจังหวัดแพร่นะครับเราก็จะให้มาลงทะเบียนแล้วก็ตรวจอุณหภูมิทุกรายนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นใส่หน้ากากคนแล้วก็รักษาระยะห่างนะครับทำให้สถานการณ์ของจังหวัดแพร่เราเนี่ยก็ไปสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อาจจะต้อง ขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับทั้งทหารตำรวจทั้งสาธารณสุขขนส่งกู้ภัยฝ่ายปกครองและทั้งที่ไม่ได้เอ่ยนามหน่วยงานนะครับช่วยกันดีมากนะครับทั้งกำลังใจต่างๆที่นำมามอบให้เจ้าที่ที่ด่านทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงานครับ
ค่ะท่านคะด่านที่ห้วยไร่เนี่ยเราจะดำเนินการถึงไปถึงเมื่อไหร่คะ
ด่านที่ห้วยไร่เนี่ยเป็นด่านยาเป็นอ๋อเป็นตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ด่านโควิด ตรงนี้เป็นด่านของประตูสู่ล้านนา ก็จะดำเนินการต่อไปเนี่ยจนกว่าทางผู้ว่า จะมีดุลพินิจนะครับ ในด้านใดด้านหนึ่งออกมานะครับ ก็เป็นดุลพินิจของผู้ว่าราชการจังหวัด ครับ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อวรุณศักดิ์สุวรรณนะคะ เป็นตัวแทนของโรงพยาบาลสมเด็จพระราชเด่นชัยค่ะ จากวันนี้นะคะเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางกองพันทหารม้าที่ 12นะคะ แล้วก็สภ.เด่นชัยสภ.สูงเม่นค่ะ แล้วก็ในส่วนของชมรมสตรีอาสาพัฒนาของอำเภอเด่นชัยค่ะ ได้มามอบนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ชาวตำบลห้วยไร่นะคะ แล้วก็มามอบให้ที่ด่านด้วยค่ะ ในส่วนของมาตรการนะคะทางสาธารณสุขเองนะคะ ก็ยังเน้นย้ำค่ะเกี่ยวกับเรื่องการกินของร้อนค่ะ ใช้ช้อนนะคะ แล้วก็ล้างมือค่ะสำคัญคือการใช้หน้ากากอนามัยค่ะ เราอย่าเพิ่งการ์ดตกนะคะ ถึงแม้ว่าในส่วนของจังหวัดแพร่ของเรายังไม่มีเคสในช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องป้องกันไว้ค่ะ ในเรื่องของการส่งเสริมนะคะป้องกัน และการล้างมือค่ะ ล้างมือ 7 ขั้นตอน ซึ่งทุกท่านก็สามารถทำได้นะคะ ก็อยากจะให้ประชาชนชาวแพร่ทุกคนร่วมกันค่ะ เพื่อป้องกันโคโรนาไวรัสไม่ให้มาสู่จังหวัดแพร่ของเรา